ครับกับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ผมกล้าณรงค์ จันทิกสมาชิกวุฒิสภา ผมอภิปรายในประเด็นครับ คือในประเด็นที่คณะกรรมาธิการมีการแก้ไข ในวงเล็บก ซึ่งไปตัด คำว่าเว้นแต่คนโดยสารที่นั่งแถวตอนอื่นนอกจากแถวหน้าตอนหน้าไม่จำเป็นต้องรัดเข็มขัด คืออย่างนี้ครับ พอไปตัดข้อความออกแล้วเนี่ยหมายความว่า คนโดยสารทั้งหมด ไม่ว่าจะนั่งแถวหน้านั่งแถวสองแถวสามแถวสี่เกี่ยวกับรถตู้ก็ต้อง มีเข็มขัดนิรภัย รัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา ผมผมอยากเรียนถาม ทางกรรมาธิการ ที่ไปตัดตรงนี้ออก เพราะอะไร เหตุผลที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเขาผ่านกฎหมายฉบับนี้มานั้น เขาต้องการจะ ยกเว้น ว่าแถวหน้าเนี่ยคนที่นั่งแถวหน้าเนี่ยแน่นอนต้องรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาผู้ขับขี่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา แต่แถวสองแถวสามแถวสี่เนี่ย ถ้าอยู่ในเขตชุมชน เขตชุมชนคือเขตที่ รถถูกจำกัดความเร็ว หรือเราออกจากบ้านเราเนี่ยเพื่อไปซื้อของหน้าตลาดตลาดหน้าซอย ถ้าอย่างนี้แหละ ไอ้คนที่นั่งแถวสามแถวสี่แถวห้าเนี่ยมันไม่จำเป็น ที่จะต้องไปรัดเข็มขัดนิรภัย แต่ถ้าหากว่าเราตัดออกเนี่ยหมายความว่าทุกแถวต้องรัดหมดผมอยากจะทราบเหตุผลตรงนี้ว่ากรรมาธิการตัดออกเพราะอะไร อีกเรื่องหนึ่งในวงเล็บสอง เป็นประเด็นเดียวกับที่ท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านได้อภิปรายไว้ ผมสงสัยครับ คำว่าที่นั่งนิรภัยเนี่ย มันแปลความว่ายังไง เข็มขัดนิรภัย ก็พอฟังได้เพราะเราใช้กันอยู่ แต่ที่นั่งนิรภัยเนี่ยหมายความว่ายังไง จะไปเอา ความหมายจาก Google ที่ท่านสมาชิก ท่านได้กรุณาไปค้นมา หรือไปเอาจาก Lazada ที่เขาขายของเขาบอกไอ้เนี่ยคือที่นั่งนิรภัยมันเป็นที่นั่งนิรภัย ในกฎหมายฉบับนี้ใช่หรือไม่ และมันต้องแปลความยังไง และทำไมของเดิมที่เขาใช้คำว่าพิเศษ ที่นั่งพิเศษ กับที่นั่งนิรภัยที่ท่านไปจำกัดนั้นมันแตกต่างกันยังไง และถ้าหากว่าที่นั่งนิรภัยต้องมีเข็มขัดนิรภัยถ้ามันนั่งในพื้นที่ที่นั่งธรรมดา แล้วมีเข็มขัดนิรภัยรัดด้วยเด็กอายุหกขวบต่ำกว่าหกขวบนั่งในที่ธรรมดามีเข็มขัดนิรภัยรัดถือเป็นที่นั่งนิรภัยหรือไม่ ท่านไปสร้างความหมายขึ้นมาใหม่งั้นอยากจะทราบ ประเด็น เหตุผลในการที่ท่านตัด ข้อความในวงเล็บกและความหมายที่ท่านไปเขียนไว้ว่าที่นั่งนิรภัยครับขอบคุณครับ